ส่งงานครับ แจ๊ส GE นะฮะ คันนี้จูนน้ำมัน E85 นะครับ โอ้ ที่กลัวเบาะเขาแตกมากเลยอ่ะ เป็นเบาะ bucket seat โอ้ คันนี้เข้ามาจัดโปร 5,000 นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset ECU learning รอบเดินเบาใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E85 นะฮะ แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ คันนี้มีของเล่นมาเยอะนะครับ มี cam มีลิ้นมาแต่ลิ้นไม่ตรงนะฮะ ของเดิมใส่ลิ้น BO มานะฮะ เล็กกว่าเดิมอีกนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นลิ้น L15 เหมือนเดิมแล้วนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AF Wideband ตัว จับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ ก็คันนี้เป็นหัวฉีด K24 นะฮะ เป็นหัวฉีดที่ปกติผมใช้ E85 ถ้าลูกค้าเข้ามาผมจะใช้ตัวนี้นะ ผมไม่ได้ใช้ K20 นะครับ อันนั้นมันล้นไป นะฮะ โอเค ไป speed test น้ำมัน E85 คันนี้มี cam ด้วยนะ โอ้ยเอาอยู่อะ แรงอยู่อะ แรงอยู่อะ โคตรแหวน โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แจ๊ส GE นะฮะ แล้วก็ใช้น้ำมัน E85 นะครับ แต่คันนี้เขามีแคมด้วยนะครับ ก็ลองเทียบดูนะครับ ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะฮะ ก็พีจูนะฮะ จูนคันละ 3,500 บาทนะครับ หรือจะจัดโปร 5,000 อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ก็มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับ ที่ทำแล้วก็พีจูหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะฮะ หน้าปากซอยรถสีน้ำเงินนะครับ อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนอย่างเดียวนะฮะ Service Maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับ นะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับบวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะฮะพิมพ์ P-Tuned รีแมพ Honda เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ แล้วก็ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว
เลยนะ อ่ะโอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ GE โปร 5000 นะครับ จูนน้ำมัน e85 แก้งาน remap จากที่อื่นด้วยนะฮะ ไม่ต้องเอาไฟล์เดิมมาฮะ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ขอบคุณครับ